พร้อมแล้วค่ะ
นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมพาอาจารย์เก่งนะครับ
อืม
มาทดสอบสมรรถภาพของรถนะครับ ไฟฟ้านะครับ ว่าเป็นยังไงเริ่มต้นนะครับ เหยียบคลัตช์เสร็จก็กดปุ่ม นี่คือสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้ว
ระยองนะคะ คุณดวงเจนบอกดีใจนำเด้อดีเจนุ
ปิดวิทยุ อัน
อืม
นี้ปิดวิทยุไม่อยากได้ฟังเสียง
นี่คือสตาร์ทรถแล้วครับ
สตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะครับ
ผมยังไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้ยินเสียงเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้สตาร์ทรถแล้ว
เออ
ออกตัวได้ อันนี้เราใช้โหมด นะมีโหม
เก่งไปเก่งไป
ดอยู่3โหมดนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของเราก็คือ
17
97% นะครับตอนนี้ผมใช้โหมด normal นี่ถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ย สามารถวิ่งได้ 282 ถ้าเป็น
อืม
normal นะครับรถเนี่ยมันจะออกโดย normal อยู่แล้วนะครับ วิ่งได้ 318 ถ้า eco ก็ประหยัด 300 เกือบ 330อ่ะ 329 นะครับ
อืม
แต่ว่ารถเนี่ยมันจะวิ่งโดยไอ้ โหมด normal อยู่แล้ว
normal เปิดมาก็เป็น normal เลย
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วไอ้สปอร์ตนี่เราไว้ตอนไหนครับเนี่ย
ก็แล้วแต่เราอยากจะวิ่งระยะแถวนี้เราใช้ก็ได้
อ๋อปืดปาปืดปา
ปืดปาดมัน
eco นี่คือเวลาใกล้จะไฟใกล้จะหมดอืม
ประหยัด ไม่ประหยัดแล้วก็เวลาขึ้นเขา มันจะมีโหมด1โหมด2ด้วยนะโหมด 3ด้วย
อ๋อ อืม
อันนี้โหมด 1ใช่ไหมแล้วก็จะมี
อ๋อ
ถ้ากดตรงนี้ก็จะเป็น2 3แล้วแต่ความหนืดอันนี้ก็ใช้แบบปกติ
อืม อืม นี่สตาร์ทรถแล้ว
สตาร์ทแล้วเปิดแอร์ อันนี้ตรงนี้อุณหภูมิข้างนอกคือ 28 องศา
<laughs> อืมมีวัดอุณหภูมิ
การใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าถ้าข้างนอกร้อนมาก เวลาทำแอร์เนี่ยรถทำแอร์ก็จะใช้พลังงานเยอะหน่อย
อืม
ถูกไหมตรงนี้แต่ว่าประหยัดบอกไว้เลย พร้อมอันนี้ก็คือเกียร์
ตัวพีเกียร์อ๋อ
เราไม่ต้องพูดถึงว่ารถเป็นยังไง เพราะว่ามีคนทำรีวิวพวกนี้ไปเยอะแล้ว
อืม อืม
ไปเลยฮะ เดินทาง
อ๋อใช้หมุนเนาะ
หมุนเอาฮะ สมมุติว่าเราเบื่อแล้ว เราอยากจะถอยหลังก็กดถอยหลัง มันก็เป็นปกติถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็มีให้ดู
มันระบบเกมเหมือนทั่วไปแหละ
เหมือนเราใส่เกียร์กึกกึกอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เดินหน้า
อืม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 
มันก็ปกติ นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะพาอาจารย์เก่งไป
อืมพาไปกินกับ
อันนี้ข้อดีของรถคันนี้ก็คือ พอเราออกตัวปั๊บเดี๋ยวมันล็อกให้เราเอง
อืมก็เหมือนทั่วไปเหมือนทั่วไป
เดี๋ยวมันล็อกเลย มันล็อกประตูให้เลย
อืม
คือเน้นความปลอดภัย
ที่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นที่ระบบรถยุโรปมันก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ
สไตล์อันนี้สไตล์ของรถวอลโว่นะรูปแบบไอตัวถังเนี่ยนะรถวอลโว่
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้ยืนมองอยู่
พอด
คีล้ายๆกับรถเหมือนฮอนด้าอยู่ตัวหนึ่งครับ
ครับผมไปองค์พระ
ออกาซี่เหรอ
ผมไปองค์พระแล้วไปเจอรถวอลโว่รุ่นนี้เลย
อืม
<laughs> เทียบอ่ะอ้าวเฮ้ยนี่ อันนี้เสียงดังนี่คืออะไร
ไม่ได้คาดเบลต์
อาจารย์เก่งไม่ได้คาด belt
อืม
เตือนเลยใช่ไหม
โอเคมัน
เดี๋ยวเราพาอาจารย์เก่งไปซื้อกาแฟแล้วกัน
คือรูปแบบของ ได้
นะฮะพาไปซื้อกาแฟแล้วกัน
เดี๋ยวขออนุญาต คาด belt ก่อนครับ
ให้แม่บ้านถือแล้วกัน เดี๋ยวพาไปซื้อกาแฟครับ
ที่ไหนคะเซเว่น
อุ้ย นอนเลยต้องเป็นนี้เลย ร้านเซเว่นประจำของผม
ชาพยอม
เดี๋ยว วันนี้เรานั่งรถ MG นะครับนั่งรถ MG เดี๋ยวเป็นไฟฟ้า 100% นะครับ
ไฟฟ้า 100% ตอนนี้ก็คือ
เดี๋ยว
ขับแบบสบายๆ
พรุ่งนี้ผมก็พาไปนั่งรถจี๊ปเมนวล 100% ยันพวงมาลัย
อันนี้นี่ปกติก่อน
โอเคคือสมรรถนะเงียบนะถือว่าเงียบนะผมว่าเงียบเงียบเงียบ
ยัง เงียบไหมเงียบ เงียบ
ไม่ได้ยินเครื่องเพราะว่าเรานั่งรถจี๊ปเรานี่เสียงเครื่องมาก่อน
คนละแบบ
เดี๋ยวขาไปเนี่ยผมขับให้อาจารย์เก่งนั่งนะฮะ
อืม
เดี๋ยวขากลับอาจารย์เก่งต้องขับให้ผมนั่งนะครับ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้ตัวแทนศูนย์ที่เตรียมตัวได้เลยนะเดี๋ยวขายได้นะต้องให้เปอร์เซ็นต์ผมด้วยนะ
เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนโซลการนั่งเบาะผมว่าเบาะก็นั่งสบายนะครับ
จริงๆการมองเนี่ยเหมือนเรานั่งรถไอ้นี่เลยนะไอ้ของอาจารย์เก้นน่ะ
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่มิตซูอ่ะ
ไอ้ มิซูของอาจารย์เก้นเขาอะ
อ่า
นั่นแหละเหมือนเลยรถตัวใหญ่ของเขาอะ อันนี
นี่พวกผมส่ง
้ขับแบบมีมารยาทก่อนนะแต่นี้ผมจะขับแบบไม่
เอามาแบบมารยา
มีมารยาทแล้วผมเร่งจังหวะแล้ว
อุ้ยเฮ้ยเร่ง
นี่ความเร็ว
เร่ง
70 80 90นะความเร็วการเร่งเป็นไง
เฮ้ยเร่งดีมาก
เร่งดีไหมดีไหมดีใช่ป่ะ
เร่งขึ้นดีมากเลย
อันนี้ 100ไม่มีอันนี้100กว่าแล้วนะฮะ110แล้วนะฮะ
คือไม่รู้สึกเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์
จะ115แล้วนะครับนี่เป็นไงครับ
เฮ้ยนี่เราไม่รู้สึกเลยว่ามันมีเขาเรียกว่าโอ้นี่มันร้อย
อันนี้ผ่อนหน่อย พื้นที่มันจะ
ไหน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 
เดี๋ยวถึงไอ้
อ๋อใช่ใช่ใช่
อะไรนะทางรถไฟเดี๋ยวมันกระดกเดี๋ยวให้พ้นทางรถไฟก่อนเดี๋ยวผมจะเหยียบให้ท่านดู
ทางรถไฟพ้นทางรถไฟ อัตราการเร่งเดี๋ยว
อัตราการเร่งเป็นไง
นี่เรามารีวิวนะครับวันนี้พาคุณนายเข้ามาด้วยครับ
<laughs>
พาคุณนายไม่ใช่คนนายของคนขับรถนะครับตอนนี้มีคนขับรถคนสวนแล้วก็ด้านหลังเป็นคุณนายครับ
คุณนาย อันนี้จะให้ดูว่ารถใช้จริงๆนะเป็นรถที่เขาออกมาเพื่อให้เราได้ใช้ไม่ต้องมานั่งเรื่องของอะไรนะมีเรื่องของไอตัว Android เป็นตัวสตาร์ทไม่ต้องเปลืองตังค์สลูปไม่ต้องอันนี้โอเคแล้วนะ
อ่า โอ้ยนี่ขึ้นเนินนี่เงียบเลย
ช่องว่างแล้วนะผมจะเหยียบแล้วนะอันนี้
ครับผม เนี่ยเริ่มเหยียบโอ้อัตราเร่งขึ้นเร็วมาก
นี่ขึ้นเร็วไหม
ขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วมาก
เร็วมากนะครับ
นี่ไม่รู้สึกว่าการเปลี่ยนเกียร์นะ
ไม่มีคำว่าการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยไม่มีนะครับนี่คือ100กว่าแล้วแป๊บเดียว
โอ้
ขึ้นด้วยความเร็วมากเร็วกับรถใช้น้ำมันเยอะบอกไว้เลย
เออ
ตั้งแต่ผมออกรถมาวันที่30มกราคมจนถึงณวันนี้น้ำมันขึ้นไปประมาณเกือบ2บาทกว่า
อืม
ผมไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
อืม เออคนรถไฟฟ้าค่าไฟที่บ้านขึ้นอย่างเดียวพอ
ขึ้นประมาณครึ่งเดือนนี้ใช้ไปประมาณสัก500-600 บาท
ก็เหมือนกับเราเพิ่มแอร์ขึ้นมาอีกตัว
แอร์ตัวหนึ่งใช่ถูกต้องเหมือนเพิ่มแอร์เลยหนึ่งตัวหนึ่งตัวบอกไว้เลย
ประมาณนั้นค่า 600เนี่ย แอร์หนึ่งตัว
เหมือนเปิดแอร์ตอนกลางคืนอีกตัวหนึ่ง
ถ้าอยากให้ค่าไฟมันลดคุณก็เลือกที่จะปิดแอร์ที่บ้านดีกว่า <laughs> ชาร์จรถแทน
การรถแทน
เออ
อันนี้ก็วิ่งอยู่101 ความเร็ว101
ถือว่าสมรรถนะดีครับเงียบ
ดีไหม
นี่ผมคนตัวสูงครับผมสูง175อาจารย์ป๊อปสูงเท่าไหร่ครับ
183
183 183 นะครับดู
ยังมีช่องว่างนะยังมีช่องว่างหน่อย
จะมีช่องว่างด้านบน
นี่จะปรับลงได้นะปรับ
ด้านล่าง ด้านล่างด้านล่างก็นั่งสบายของผม175แต่ผมปรับเบาะแบบเหยียดหลังนั่งขาเหยียดยาวสบายครับ
เบาะลงได้อีกหน่อยด้วย ครับ อันนี้ผมเร่งความเร็วนะ
โอ้โห
แซงแบบวุ้120 123 125
ยังก็ นี่จะทอแบบบุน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 ที่แบบที่เราได้ยินเหมือนสมัยก่อนนี่สปอร์ตนะดู
อันนี้120เมื่อกี้125นะ ที่เราแซงไป
มีกล้องด้านหน้าครับ
ถ้ามีกล้องจับความเร็วก็โดน ใบสั่งแล้ว
ตอนนี้เหมือนไม่ต้องแล้วมั้งเรายกเลิกแล้ว
ไม่ต้อง ได้
ยกเลิกแล้วไม่แน่ใจว่าเรายกเลิกจริงหรือเปล่า
ไม่ผมว่ายังมีอยู่นะเชื่อผมเลย
มันก็มีครับ
อันนี้ก็คือ100แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีรถข้างหน้าใช่ไหมเราก็ขับตามความปลอดภัยด้วยทดสอบกันแบบปลอดภัยนิดนึง
แต่ ใช่ใช่ เดี๋ยว ถือว่ากว้างครับ
ว่าไง
อันนี้มันเรียกว่า5ประตูเนาะมี
ก็5ประตูเท่ากับ 5ประตู
5 ประตูเลย ถือว่าโอเคครับสมรรถนะในเรื่องของการใช้ ระบบด้านล่างตรงนี้ก็ หายไปเลยคันเกียร์
จริงๆความยุ่งยากไม่มีเลยนะผมบอกไว้เลยพอใช้ปุ๊บโอเคแล้วเรื่องของอะไรนะเปิดไฟเลี้ยวอ่ะมันก็จะอยู่ซ้ายมือใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ไอ้พวกปัดน้ำฝนอยู่ขวาก็แค่เราสลับ
สไตล์ยุโรปครับ
ความรู้สึก
จริงๆรถยุโรปมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ถูก
อย่างผมขับจี๊ปเชอโรกีนี่ก็พงไอไม่ว่าจะเป็นไอที่ปัดน้ำฝนหรือว่าไฟเลี้ยวอยู่เหมือนกันเลย
อืม
นะครับ ถ้าคนขับรถยุโรปก็จะเคยชินครับแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ขับรถที่เป็นญี่ปุ่นเนี่ยก็จะงงๆนิดๆตอนแรกนั้นแหละหลังจากนั้นก็จะเคยชินครับ
งงนิดนึงตอนแรก อันนี้ก็คือความเร็ว115นะ100จะ120
มารีวิว สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงถ้าขายรถได้เพิ่มเติมก็อย่าลืมผมสองคนนะครับ <laughs> โอเค
เดี๋ยวผม หาสถานที่ให้อาจารย์เก่งเป็นคนขับกลับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
มันต้องลอง
<laughs> กลัวจะยั้งใจไม่อยู่ครับ
อันนี้บอกตรงต้องลอง
ขับรถแบบแมนนวลมากๆเวลามาเจอแบบไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินอะไรนี่เดี๋ยวทำตัวไม่ถูก คล้ายๆเราขับรถไฟฟ้าเลยนะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันรถไฟฟ้าคล้ายๆเราขับรถเครื่องไฟฟ้าถ้าคนไม่เคยนั่งอะ
นี่
รถเครื่องไฟฟ้ามันไม่ได้ยินเสียงเหมือนกันนะนี่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
ไม่ได้ยิน
ไอ้ติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กนี่ไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยวความรู้สึกเหมือนเรานั่งรถไฟฟ้า BTS ตอนมันออกตัว
อืม
มันวูดอย่างนั้นเลยอ่ะแบบเดียวกันเลย
ขึ้นยานอวกาศ
อืม
เดี๋ยวผมต้องลองให้อาจารย์เก่งลองบ้างนะฮะ เพื่
ลงบ้านแล้วเกิดสมมติติดใจทำไงอะ
อจะได้อ้าวของนี้
ติดใจก็ต้องไปศูนย์ MG
เดี๋ยวเราก็ต้องวางแผนเพื่อจะซื้อในอนาคต นะอันนี้ความเร็วปุ๊บเวลามันเร่งเนี่ยมันขึ้น
โหขึ้นเร็วมากอ่ะ
ดีมากอ่ะ ขึ้นเร็วมากบอกไว้เลย ผมเองยังชอบเลยบอกโอ้โหลูกนี้ตูซื้อจากปีที่แล้วแล้ว
หลายคนก็กังวลไงครับว่าเวลาเราซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องมีการดูแลรักษาหรือการซ่อมบำรุงยังไงแต่ตอนนี้เห็นก็เรื่องของระบบไฟฟ้ามันเริ่มพัฒนาขึ้นเนาะ
ครับ พัฒนาไปเยอะพัฒนาไปเยอะครับ
แล้วก็สถานที่เติมไฟฟ้าเนี่ยมันก็มากขึ้นแล้ว
ผมว่าตัวนี้อาจจะพัฒนาดีหนึ่งแหละดีกว่าตัวแรกก็คือ สามารถวิ่งได้เยอะขึ้นตัวแรกเนี่ย320แต่เนี่ยมัน380
อืม
เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละตรงที่ว่ามีปริมาณไอ้นี่เยอะขึ้น
ใช่บางทีเราไปไกลไง
ใช่ครับคือไม่ต่ำกว่า350อะโอเคน่าใช้ผมบอกไว้เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เก่งเป็นคนขับนะครับหลังจากนี้นะครับ อันนี้หยุดก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ
อันนี้ก็ อาจารย์เก่งจะทดสอบนะครับในการขับ รถไฟฟ้า เนี่ยอันนี้ก็ต้องปรับเบาะตามความเหมาะสมของเขาก่อนครับ
กดปุ่ม
ไม่ใช่กดอันนี้ไม่ใช่กดปุ่มอันนี้เราต้องหมุนไปที่ตัวดี
อ๋อหมุนไปหาดี
ก็คือเดินหน้าอันนี้ต้องรัดเข็มขัดนะฮะไม่รัดเดี๋ยวมันดังนะ
ลืมทุกที
แล้วก็เหมือนรถไฟฟ้าปกติ ออกตัว
อ๋อพวงมาลัย
นิ่มไหมพวงมาลัยนิ่มไหม
นิ่ม
พวงมาลัยนี่เบาย่องเลยผมบอกตรง เบามากอ่ะ
มันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเนี่ย
ใช่ใช่ครับทั้งคัน
พวง มาลัยก็เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้าหมดเลยครับครับ นี่ครับเป็นการทดสอบของจริงเลย ศูนย์ยังไม่ให้เราทดสอบขนาดนี้เลยนะเนี่ย <laughs> เป็นไงฮะความเร็ว
คือมันเหยียบมันก็ออกตามเท้าอ่ะ
อันนี้จะ 90ถูกต้องครับ
เนี่ยเรากดปุ๊บมันก็ขึ้นตามเท้า
ถูกต้องครับ
เพราะปกติเคยลองรถบางทีเรากดมันยังไม่ค่อยยังหนืดๆอยู่ก่อน
ใช่อันนั้นคือรถน้ำมัน
ต้องกดอีกนิดหนึ่ง อืม
พลังงานน้ำมันแต่นี้พลังงานไฟฟ้ามันจะใช้ลักษณะของมอเตอร์ไง การวิ่งมันจะวืดกว่า นี่เป็นการขับครั้งแรกที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ
อ๋อเลย
อันนี้ก็จะลืมหน่อยฮะเป็นเรื่องปกติครับเห็นไหมฮะจะเปิดไฟเลี้ยวก็จะไปเปิดที่มือขวาครับจริงๆแล้วต้องมือซ้ายฮะ
นี่ขนาดขับจี๊ปเราลืมไปว่าเราขับรถคันอื่น ที่บ้านจะขับสองคัน
<laughs> มีทั้งรถยุโรปแล้วก็รถญี่ปุ่น
เออมีทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่น
เนี่ย
ขับจี๊ปเราจะรู้โดยอัตโนมัติ
อันนี้ก็ความเร็ว92เนี่ย
ความเร็วปกติมันก็โอเคนะไม่แวบไม่แวบ
ความเร็วก็
อะไร
ผมบอกตรงก็คือใช้แล้วความรู้สึก ได้อะ
นะ
แต่ ตัวถังมันจะเบากว่า
แต่จะขึ้นก็ขึ้นได้เลย
รถน้ำมันแค่นั้นเอง
อืม ก็มีอาการวุบวาบวุบวาบนิดๆหน่อยๆ
เพราะว่า กรณี
ถ้าโดนลมนะ
โดนลมได้ นี่ก็ความเร็ว100 กว่านะ
เออ
ปกติเราก็ขับอยู่ประมาณสัก 110ไม่เกิน 120โดยปกติ 100 ใช่ครับ
ประมาณนี้ ไม่เกิน 190 100 120 ประมาณไม่เกินนั้น
ถูก90 100 110นานๆจะ 120
เมื่อกี้ตอนเราออกมา กี่เปอร์เซ็นต์นะแบต92
แบต97
97ตอนนี้เหลือ 92 หายไป5%ก็ถือว่าได้เพราะเราเหยียบเร่งเหยียบเร่ง
ครับใช่ครับ ใช่ใช่
เพราะจริงๆแล้วว่าการเราขับจริงๆเราก็ไม่ได้ขับแบบนั้น
เราก็ไม่แบบพุดวัดวัด
แล้วขับเรื่อยๆ
อันนี้ขับเพื่อให้อาจารย์เก่งได้รู้ว่าเวลาเหยียบแซง มันสามารถที่จะวืดได้เลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมลองแค่นี้ครับเดี๋ยวลองไม่ฝากนี้เดี๋ยวติดใจเดี๋ยว
<laughs> แนะนำครับพี่ประสิทธิ์ครับ <laughs> ไปถึงนู่นเลย ถึงโรงเรียนเลยโอ้โหทดสอบแล้วก็ให้ถึงโรงเรียนไปจอดที่โรงเรียนเลยดิ
ถึงไหน อ๋อเดี๋ยวคุณจะต้องพาผมไปซื้อกาแฟไงซื้อกาแฟหน่อยนี่
โอ้นู่นเดี๋ยว
อ๋อเปลี่ยนไปใช้รถผมเหรอ
ใน อะไรนะ ในมอก็ได้นู่นบ่ายๆก็ได้ นี่ครับอาจารย์เก่งได้ลองของจริงนะครับ นี่ก็ความเร็วปกติก็คือ80 90นะครับ90นะครับ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้
โอเค อันนี้ร้านอาจารย์ป๊อปพระเครื่องนะครับนี่ฮะร้าน
เออไหนไหนไหน
เออ
นี่ฮะร้านอาจารย์ป๊อปพระเครื่องปิดอยู่ฮะปิดอยู่ฮะ
เห็นแล้ววันนั้นเห็นจอด
พี่ป๊อปมาซื้อตึกใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผมซื้อตึกครับ เนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็มาได้ครับ อันนี้ผมก็พาอาจารย์เก่งมานะฮะมาทดสอบของจริงนะฮะ ยิ่งกว่ารถศูนย์อีก <laughs> แต่ได้ดีไหมอาจารย์เก่งดีไหม
เยี่ยมครับ
เยี่ยม นะครับไม่เออครับ
ลดราคาเมื่อไหร่บอกนะ
โอ้ลดราคาเมื่อไหร่บอกตอนนี้บอกตรงเลยบาทเดียวผมก็ลดให้
นี่หนูนั่งอืดอยู่
นี่แม่บ้านว่าไงฮะแม่บ้านของอาจารย์เก่งว่าไงฮะ
โอเคค่ะทุกอย่างพร้อมหมดแต่เหลือตังค์อย่างเดียวค่ะ
<laughs> เสียดายนะงวดนี้39ไม่ถูกกันนะฮะเราซื้อกันแต่29นะครับ <laughs> กับ49นะครับนี่อาจารย์เก่งทดสอบนะครับ ก็เหมือนกับเราขับรถทั่วๆไป
ขับสบาย เหมือนกันก็ขับสบาย
เหมือนกันเพียงแต่ว่า
แต่
ต่างกันตรงที่พลังงานเชื้อเพลิงนะครับ
การเรื่องกันนะ
แต่เรื่องของการอัตราเร่งผมว่าไฟฟ้าเร่งดีกว่า
ผมว่าติดเท้านะอันนี้คือเรายังไม่ได้กดเวลากดปุ๊บมันก็ไปตามเท้า
บึด ใช่ครับ
เนี่ยกดปุ๊บขึ้นกดปุ๊บ
ครับนี่คือข้อดีของเรื่องของมอเตอร์ เนี่ยผมว่าอย่างนั้นนะ นี่เราก็ทดสอบกันของจริง ตอนผมไปซื้อเนี่ยผมยังไม่ได้ทดสอบแบบนี้เลยนะ <laughs> แต่ผมอาศัยดูจากศึกษามาก่อนรีวิวจากเพื่อนสมาชิกที่ใช้
ใช่ รีวิว
ตัวแรกอะฮะ MG ตัวแรกนะครับผมก็ สนใจแต่ว่าผมไม่ชอบตรงสลูปเนี่ยที่มันมีตรงนี้นะครับเพราะว่าผมว่ามันเปลืองโดยใช้เหตุนะครับแล้วก็ไม่มีประโยชน์กับผมผมก็เลยรอตัวนี้นะครับ
แต่ถ้าคนชอบแบบ ม
เปิดีประทุน
ก็น่าสนใจ ของผมมาชอบ สไตล์มีหลังคาเปิดๆหน่อย
อ๋อ
โล่งๆครับ
แบบรถจี๊ปใช่ไหม อันนี้เจ้าพ่อรถจี๊ปนะท่านใดสนใจรถจี๊ปก็ติดต่อเขาได้เนี่ย แก๊งนะมีแก๊งด้วยนะ
ไม่ใช่เจ้าพ่อแค่คนชื่นชอบ
เป็นแก๊งด้วยนะแก๊งพาเที่ยวด้วยนะ
มี
ปี ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนนะ
อ๋อไปอุทัยธานีครับ
อุทัยธานี
ก่อนโควิดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไปเที่ยวช่วงโควิดยังหนีเที่ยว
ก่อนโควิด โอ้ เดี๋ยวโดนกักตัวใช่ไหม
โดนกักตัว
14 วัน
เราไปป่าเขาไม่ค่อยมีหรอกครับโควิดมีแต่โควิด
โควิดไม่มี ต้องหาโคโยตี้ไปด้วย
เออช่วงนี้ชมพูพันทิพย์นะครับ
ใครที่อยากจะเที่ยวชมพูพันทิพย์ก็เริ่มแล้วนะเริ่มมานะ
มาแต่อาจจะเป็นไม่ฟูฟ้า
เริ่มมีแต่ว่าแนะนำอย่าเพิ่งมาเพราะว่ามันออกครั้งแรกยังไม่สวย
มันสักประมาณมีนาเนาะเพราะว่าต้นมีนา
นะ ก็ ประมาณนั่นน่ะต้นมีนาใช่มันถึงจะสวยตอนนี้ยังไม่สวย
กลางมีนา
แต่ตอนนี้ก็มีคนมาถ่ายแต่ว่า
ก็สวยเป็นบางต้นอ่ะ
ค วามงามมันยังไม่ได้ยกเว้นหน้าโรงเรียนสาธิตนะ
ไปกาแฟเปล่าวะร้านคุณไปไหม
ไปเลย ร้านปุนเนี่ย
หน้าโรงเรียนสาธิตเนี่ย
เดี๋ยวไปกาแฟร้านปุนหน่อยนะ
ได้
เพราะผมออกมาแล้วผมไม่ได้ออกแล้ว
นะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปทานกาแฟด้วยฮะทดสอบ ธรรมทัศนะของรถนะครับ
แค่ได้ยินเสียง
แต่ผมเชื่อได้นะฮะเตรียมตัวได้ฮะ เตรียมตัวเก็บตังค์ค่า ดาว
ตัวเองดาวไปเท่าไหร่
ผมดาวไป250,000ครับ
250,000
แต่ผมผ่อน4
ผ่อน
ปี
อ๋อเอาระยะเวลาสั้น
4 ปี
ใช่ใช่
ราคาเต็มมันเท่าไหร่นะ
988,000นะครับ แต่อันนี้เพื่อนสมาชิกต้องเข้าใจนะฮะผมเนี่ยเตรียมการที่จะซื้อรถใหม่มาอย่างน้อย5 ปีแล้ว ก็คือทำเรื่องของ
เดินบัญชีไว้
ซื้ อ อะไรเรียกซื้อหุ้นสหกรณ์ของมหาลัยเกษตรเพื่อเอาเงินปันผลมาเป็นค่าผ่อนรถนะครับปีนี้ก็ผมก็ได้ไป 90,000 กว่าบาท แล้วก็ทำให้แม่บ้านได้ประมาณเกือบ 30,000 จริงๆแล้วปีนี้เราหายไปผมหายไป10,000 กว่าบาทแม่บ้านผมหายไปประมาณ 5,000 นะครับเพราะว่าเรื่องภาวะของโควิด
ใช่ใช่
สหกรณ์เขาก็เลยลดลงมานิดนึงไม่เป็นไรฮะนิดนึงก็ผมเป็นหมื่นเลยนะ <laughs> นะครับ อันนี้เตรียมการไว้นะฮะเรื่องของการผ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินที่มาซื้อรถมาผ่อนรถเนี่ยก็เลยไม่เขาเรียกอะไรไม่ต้องมาหาเดือนต่อเดือนเนี่ย พูดง่าย
ยิงยาวไว้เลย
ยิงยาว อย่างน้อย2 คนก็120,000 130,000นะครับ
อืม
ก็ผ่อนไป
อันนี้น่าจะทำร้านกาแฟหรือว่าทำอะไร
4 ปี น่าจะร้านกาแฟผมดูแล้วเนี่ย
ดูทรงแล้ว
แนวโน้มและชอบด้วยนะผมมองดูแล้วชอบด้วย
ใช่ สวยสวยสวย เริ่มต้นก็สวยแล้ว
ครับ ส่วนท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลก็สามารถติดต่อได้นะฮะผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะทำการสอนพระเครื่องแบบใช้กล้อง 3000X นะครับ ไปจองมาเรียบร้อยแล้วไปซื้อมาแล้ว
ใช่ใช่เห็นมีอยู่ใช้ส่องกล้องแบบละเอียดยิบแหละ
3,000 ยิบเลย โอ้โห ไอ
ดูยันรู
ประเภทว่าอันนี้เก๊ไหมอันนี้แท้ไหมเถียงกันนี่ส่องด้วยกล้องจบบอกไว้เลยจบนะครับ
พระเครื่องต้องยกให้
พระเครื่องยกให้
ป๊อปมอเกษตร
<laughs> ถ้าเป็นสายหลวงปู่แพ้วนะ <laughs> ถ้าเป็นสายอื่นนี่อย่าถามผม แต่ว่าถ้าเอากล้อง 3000X มาส่องนะโอ้โหแม้แต่สมเด็จนี่ยังมองได้เลย
นั้นเดี๋ยวผมรอ
โอ้โหเนื้อละเอียดยิบเลย
ของมาเมื่อไหร่ครับกล้องมาเมื่อไหร่ครับ
กล้องอีก2 อาทิตย์ครับ
มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะให้ส่องของผมหน่อย
นะ ผมก็ต่อไปผมก็คิดกล้องอะไรมาส่องทีคิดองค์ละ100
<laughs> ได้ได้ แต่ตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นของผมขอฟรีก่อนฟรี
ช่วงโปรโมชั่นฟรีก่อน
ทดลองกล้อง
ใช่ นี่นะครับเอาเลยครับใกล้จะถึงร้านอะไรร้านกาแฟใช่ไหม
ร้านปุ่น
ร้านปุ่นนะกาแฟในมอนะฮะร้านนี้ ใครอยากจะมาเที่ยวมอเกษตรได้เลยนะฮะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายบอกไว้เลยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายหลายที่นะครับในมอเกษตรเรานะครับ อันนี้ต้องมาเนี่ยต้องมา นี่อันนี้ก็ ในมอเกษตรมีอะไรนะมีดมแมลงมี อะไรนะโซนกวางใช่ไหมกวางช้างอะไรนี่
มีหมด
ท่านใดที่ อยากจะทำบุญนะฮะตอนนี้มีช้างมารักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลสัตว์กำแพงแสนก็ซื้อกล้วยอ้อยอะไรพวกนี้มาให้ช้างหน่อยนะครับ เรียบร้อยฮะตอนนี้
ที่มา
ตอนจอดอาจารย์เก่งก็กดปุ่มนี้
กดอ๋อใช้กดวิธีการกดปุ่มเป็นพี
มันก็จะเป็น P จบ แล้วก็ไปปิด ระบบจบเรียบร้อยออกได้ครับเนี่ยครับเรียบร้อยครับกับการรีวิวการนั่งรถไฟฟ้าของอาจารย์เก่งครับทดสอบครับอาจารย์เก่งมีอะไรพูดไหมฮะ
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นถ้าอยากได้ต้องซื้อครับ
<laughs> โอเคครับ
สวัสดีครับ